ไปรอให้รอให้
เราไม่เราไม่ได้ไปนะตรงนั้นนะ
สวยไหมสวยไหม ไปไปหนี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 ไป
ไปหนี
เฮ้ย
เออไอ้ไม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 ้
ไป
เฮ้ย
ไม้ไม้
เอาเอามันเอามันเอามัน
พี่มาพี่มาเอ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 า
นี่ไง
ตายตาย
ป้อมบนน่าจะโดนละต้องเอากลาง
สวยสวยสวยได้หมด
ไอ้หวาตีมดิเออ
เฮ้ยตัวแล้วเฮ้ยโอ้โหเป็นกดแข็ง
เฮ้ยเฮ้ย
ได้เนี่ยโอ้เก็บหมดแล้วตอนนี้ โอไง
โดนฟอร์เรนด้านหลังอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยสวยจัดสวยจัด
ดอยดอยได้นะบอลเลนได้นะดอย
ฟอร์เรนไม่มีติฟอร์เรนไม่มีติ
อ่า
เลี้ยวมาเลี้ยวมารออยู่ในพุ่มเลี้ยวมารออยู่ในพุ่มดอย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 
เออรู้แล้วรู้แล้วมันดักเงากูอยู่มันดัก
แอดห้า
เตอร์ดิตอน
เฮ้ยดอยหยุดเองดอยสตันได้เดี๋ยวตอนนี้ดอยออกออกแทงให้เลยออกแบบเป็นแบบเป็นตัวล่อให้เลยแบบโดดไปเหมือนแบบเหมือนมีอะไรแต่ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวแบบจะมีจะมีต้องแบบเป็นสเปซเลยเพื่อนเกมนี้ <laughs> ทำคลิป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 อย่างเดียวไอ้ เกมตาม <laughs> ทำคลิปทำคลิป
รอดกลับมาให้ได้นะจัดไป
เงินครับผมตอนนี้
ไปได้อยู่ฮีโร่เรามัน
มีพลังแฝงเลเวลสองด้วยว่ะ
โอ้โดนเวท
ไปต้นเกม
เฮ้ย
แน่นอน
เจอเจอแล้วใส่เจอแล้วใส่
จึกให้จึกให้ เอ้าไม่มา เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
โอ้ยนัดนัดว่ะ นัดนัดโดนนัดไปเกือบแล้ว
มึงมาห้าตัวแล้วเมื่อกี้สะดุ้งเลยพี่เมื่อกี้
เออ ดุ้งเลยมาร้อยดุ้ง
ตัวไหนพลังแฝงตายเกิดไอ้นั่นวะพี่เบลสองอ่ะอ๋อของดอย
ไอ อ้อยไงทีมเราอะ
อ๋อ
เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว
มองไม่เห็นว่ะเพื่อน
กูหาย
ซุ้มโอ้ไม่มี <laughs> ไม่เจอ
โอ้ย
มาเองซ้ายให้หน่อยพี่เองซ้ายหน่อยพี่เผื่อมันเข้ามา
ไม่ทันรอบเพื่อน
ได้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 
จัดไปเพื่อน
ระวังบนนะระวังบนนะ
มันพลิกพลาดพลิกพลาด จ่ายเยอะไปหน่อยเมื่อกี้
ถ้ากูตีป้อมได้เนี่ย
เริ่มบนเริ่มบนเริ่มบน
คุ้มอยู่เพื่อนมันตายไปหนึ่ง
มาเล่นรอหน่อยนะพี่กลาง
ได้ครับ
ได้เลือดป้อมมาแล้วของ
มาละมาละ
เล่นได้นะ
เฮ้ยเล่นได้นะพี่
อย่า ข้างล่าง
โอ้โหแม่งฟิกแบบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ
เข้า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 บูได้นะเข้าบูได้นะอย่างเงี้ยมันเจ็บหมดเลย
ไปเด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 พี่มีสมัยมีสมัยแต่ลากจะมาปิดนะอย่างเงี้ย
ไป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 
เอ้ยบาลดัมเจ็บอยู่
ดอยดอยรอดอยรอรับให้ขึ้นมา
มันยังไม่ไปเลยกำลังไป
เดี๋ยวมาก่อนได้ปะตายตายตาย กดเกิดมากดเกิดมากดเกิดมา ถ้าบอลดัมเข้ามาแหลมเอาเอาบอลดัมนะถ้าบอลดัมแหลมเอาบอลดัมนะ
จะเล่นเหรอ
ได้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 
บอลดัมดิพี่บอลดัมดิพี่บอลดัมดิพี่ตายตายตายสวยสวย
บอดัมเจ็บมาก
ทีตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนจะสี่แล้ว
เอากัน หมดหมดหมด
จริงๆก็เล่นได้อยู่เนี่ย
เว็บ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 
เจ็บมากเลยว่ะเราอะ
เอา เจ้าเหรอเอาได้นะ
น่าเล่นต่อเมื่อกี้เกือบน่าเล่นต่อไม่ทันแล้วไม่เป็นไร
ดูให้หน่อย
หมดเวรแล้วไหม ลืมลืมลืมตัว
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
นี่
ได้ buff ด้วยว่ะสุดยอดอะเพื่อน transfer buff แบบเป๊ะ
ยอด
ดอยสี่คิวอะ ใช่ของนี่ว่ะ
ๆใจเย็นดิเซาสี่คิวเลยอะโหดเกิน
นี่ โอ้มาหน่อย
ไม่มีทำไมนะ
มา
<laughs> กูหยุดตีเพื่อนกูขอโทษ
เฮ้ยกูมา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 
กูหยุดไปแล้ว ไปรอให้รอให้
เราไม่เราไม่ได้ไปนะตรงนั้นนะ
สวยไหมสวยไหม ไปไปหนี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 ไป
ไปหนี
เฮ้ย
เออไอ้ไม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 ้
ไม่
เฮ้ย
ไม้
เอาเอามันเอามันเอามัน
พี่มาพี่มาเอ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 า
นี่ไง
ตายตาย
นี่ไง
เฮ้ยทำไมกู
โทษเหรอเพื่อนกูขอโทษ
last shot ไม่ได้แล้วกูเก็บไว้ last ตลอดเลยนะเนี่ย
กดตีแล้วมันไม่ค่อยติดอ่ะ
แล้วทำไมเขาโซโล่กันจังวะเนี่ย
ทำไมกู last shot ไม่ได้เลยวะเฮ้ย
ผมไม่ได้ลาดการ
เฮ้ยป่ามันอยู่บนนะพี่
พี่มาร์ครอด้วยพี่ เอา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 ก่อนเล็ก
ได้นะได้นะ
เจ็บจัดเจ็บจัด
เดี๋ยวมานะ โอเค
ไม่ทัน
ไม่ได้เหรอเนี่ยไม่เจ็บหมดเลย
เรามาอยู่เรามาอยู่เรามาอยู่
เอา
ตายแล้ว
เฮ้ยมันฟิกไปแล้ว
เฮ้ย
มีคาดด้วย
มันฟิกไปแล้ว ใช่ฟิกไปแล้ว
อะไรวะน่ะอะไรของมันวะน่ะ <laughs> หรือว่าคอมนี้มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นวะ
อืม
<laughs> ไม่ได้ใช่
ไม่มีใครแบกใครพี่ต่างคนต่างตัก
พี่มาร์คพี่มาร์คเดี๋ยวไปบูมันเอ้ยดอยตามมาอยู่ไปอยู่ไกล
เออดอยเล่นแทงนะไม่เป็นไร
ไปอยู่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 
เชี่ยหู
ไปไปเล่นเล่นเล่นพี่
ตายเลยว่ะ
ไปปะไปปะ
มาเล่นพี่มาเล่นเล่นเล่นแต่มันมีน่าจะมันน่าจะมีสี่นะพี่
เอาแล้วกำลังวิ่งมาอยู่
เชี่ยโดนหุบ
โอ้โดนหุบ
ได้อยู่นะ
โอ้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเลย
โอ้ตูไม่โดน
โอ้โหตายติด
โอ้โหไม่โดนว่ะ
ตีไม่โดน
โทษเลย
เอาแล้วสนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อูท่าเยอะด้วยนะท่าเยอะด้วยนะ
เนี่ย นี่
โดนปลายด้วยโดนปลาย skill ด้วย
เราเยอะจัดตูไม่โดนหรอกเมื่อกี้สองนัดเลยเศร้าว่ะ
กลิ่นมาแล้วว่ะเมื่อกี้อึดไม่พอไว้
ตายเยอะไอ้เหี้ยว่าว่าว่า solo queue ไปแล้วว่า
นิ่มๆเลยพี่
โอ้โหมันการซูมกูได้ด้วยไม่ได้อยู่ damage มึงเหลือจัดเลยว่ะ
เหลือ
เหงาจัดบวกกันเหงาจัด
ที่แม่ง <laughs> ไม่น่าเลย
ทีมแม่งโคตรมันกันเลย
นี่เวฟอะข้างล่าง
เลนผมเฮงจัด
ไม่ทัน
มันออกมันบอลดัมมันบอลดัมอเลเตอร์
เคลียร์แรกอะไรพี่ เคลียร์แรก
เล่นได้นะ
เข้ายากอ่ะเจออะไรเตอร์ได้แม่งยากจัง
อะไรพี่
ไม่มีใครอยากโดนเนี่ยพี่
ดอยดอยดอยของแทงมาละ
เอ้ยเร็วมาบนเร็วมาบน
ไม่มีว่ะเงียบ
ดอยมือไวไงกดอันติออกทัน
เฮ้ยบ้ายากเกินนี่ เห็นก็เป็นใครนี่
<laughs>
ขอขออย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอขอตัด
ที่กูบอกไอ้กายไงวันก่อน
ไอ้บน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 
ว้าย
<laughs>
บนห้านาทีนะ
โอ้ยพี่โอ้โห โอ้โห โคลาวิวแม่งกากบาลกากระหม่อมเลย
กีล้างให้ไม่ทันมาโทษที ให้ล้างให้ทันน่าจะไม่โดนจับ
ติดติดเคลียร์ไว้บนนะอะไรเงี้ย
เคลียร์ไปเลยเคลียร์ไปเลย
แม่งสวยจัด
มามีเงินอยู่
มันสามพันแล้ววะ
ไม่สวยเรามันแม่น
เอ้ยตรงนั้นเอาอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่ไม่ work นะอย่างนั้นอะ
โอ้ฟอร์เรน ฟอร์เรนมันเพลิน
เชียพอเลนพอเลนมันดันใครเออติใครไปวะเนี่ย
คู่
สวยเยอะสวยเยอะ
มีใครมาอีกปะ
มันมีจับนะอะไรเตอร์อะ
ใช่
เออยังไม่
ระวังนะ
ใช่ใช่
จับเลยนะ
วามาได้ปะไอ้วามึงรอเล่นตรงบูมันได้ปะ
มูราจะตายอย่างไอ้ไม่ไอ้เบียวมาจะตายอย่าง
เลเตอร์จะตายเลเตอร์ตายจับไม่ได้นะเลเตอร์หาได้แล้วว่ะป้อมบนน่าจะโดนละต้องเอากลางโอ้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สวยสวยสวยได้หมด
ไอ้วาตีมดิเออ
เฮ้ยเจ็บมากเจ็บมากเลเตอร์เอาป้อมกลางแล้ว
ไอ้ยมันมัน buyback แล้วพี่โอ
โอเคโอเคงั้นไปเล่นกลางให้เดี๋ยวมารับรับขวาไป
วนไปไหวป่ะดอย
ไวไวไว
ล้างสองล้างสองล้างสอง
น่าได้กลางนะไอ้นั่นต้องกลับ
สวยว่ะสวยว่ะสวยสวยสวย
บอลเลนมาเอาขวา มันเงินเยอะกว่ากูได้ยัง
ชนะเลือดเต็มเลยประเด็นเลย
พอเลน
ไงวะเนี่ย
แรงเกินอ่ะอ้อยอ่ะอ้อยคือขวดแรงจัดอ่ะที่ซับนะเนี่ย
อ่าเกิน
มาเล่นกับมันดิ
แต่มันตายละ
ตีให้อยู่ แทงป้อมให้อยู่ด้วย
กูมือว่าวหมดเลยวะ
มันจนจัดเลยอะมึง โดนกูกดแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะพอเลนอะ
ไม่น่ามี
ขึ้นกลางได้เหรอวะไปกลางหรือเปล่าปะ
หืมขึ้นกลาง
กลางมันแตกไปแล้ว
แม่เอากลางป้อมสองเลยพี่ได้วะ
โดน
เหรอวะ
ไม่น่าทันแล้ววะ
อุ๊ย
อุ้ยหายแล้ววะด้วยโอ้
โอ้โ
โอ้โหเรา
ไม่
ห
เข้าหลุดด้วย
ตาย
แม่งรอด้วยมีสองจังหวะเลย
เฮ้ยมันฟิกเล่นน่ะมันฟิกเล่นน่ะ
เฮ้ย
ไปรับอยู่ไปรับอยู่
อุ้ยสวยแล้วเอ้ยโอ้โหเป็นกดแข็ง
เฮ้ยเฮ้ย
ได้เนี่ยโอ้เก็บหมดแล้วตอนนี้ โอไง
โดนฟอร์เรนด้านหลังอีกแล้วเนี่ย
อุ้ยสวยจัดสวยจัด
ดอยดอยได้นะบอลเลนได้นะดอย
ฟอร์เรนไม่มีติฟอร์เรนไม่มีติ
อ่ะ
เลี้ยวมาเลี้ยวมารออยู่ในพุ่มเลี้ยวมารออยู่ในพุ่มดอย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 
เออรู้แล้วรู้แล้วมันดักเงากูอยู่มันดักเงากูอยู่
ไอ้ไอ้โดดไปไปถึงไอ้
อะไรอ่ะโออะไรโออะไรโออะไรโอ
ถึงไอ้ ถึงไอ้
อ้าวทำไรอ่ะ
อะไรโอ
เอา
อะไรโอ
โดดไปไม่ถึงโดดไปไม่ถึงไอ้
นี่
ยังไงวะ
โอ้ยไอ้ขื่อมันทำให้กูดูแย่
เหยียบเหยียบลมเหรอ
เออขื่อนี้มันทำให้กูดูแย่
ไม่เหยียบจะเหยียบข้ามคือไปไง
อ่า แต่มันติดนะติดคือ
เออ คือ
เจ๋งเลย
คอมเมนต์เต็มเลยโง่
<laughs>
คอมเมนต์มาเต็มเลยโง่ไอ้โง่ไอ้โง่เล่นเป็นปะเนี่ยเฮ้ยเปลี่ยนปลาเถอะ
ผม
เฮ้ยโดนอีกแล้วเออไม่
ถ้าเดิมเลย
โอ้โห
โอ้ชัดเลยโดนจับ
เอาวีอัพแพดวันไหนวะเพื่อน
เอาปะเอาปะ
โอ้
ดอยเอาปะ
มึงเป็น จี เอ็ม ไม่ใช่เหรอกายมึงน่าจะรู้นะ
มันแม่นจังวะ
มึงมาถาม จี เอ็ม ดอยโดยเฉพาะเลยเนี่ย
บ้ากูไม่รู้เลยตอนเนี้ย
เหรอ
แรงนะเนี่ย
โอ้
ก็รู้ว่ากูออกกูลาออกมาแล้ว
มันมันแม่นอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
วิวอยู่นี่วิวอยู่นี่บนสามอ่ะ
มัน มันอีกมั้ง
เอาปะเอาปะเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้
ไม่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 น่าดีว่ะเพราะว่าไม่น่าดี
เฮ้ย รอรอไหมรอรอแครี่
มันทำไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะกูว่า
มันจะจะติจะติมาตัวมันจะเล่นแล้วมันจะเล่นแล้วเนี่ย
ทำไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาโซโล่รัวๆเลยว่ะคนนั้นอะ
โอ้
เอา
ทำกลาง
ย
เอาบอลได้
นะ
ไอ้บอลดัมเจ็บนะเว้ยบอลดัมเจ็บมาก
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวมันเทพเจ้าอ่ะเนาะบุราช
เนี่ยรอให้รอให้รอให้
เฮ้ยเอาเกิน
เดี๋ยว
ตามตามตาม
ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
เอ้ ย
จึ๊บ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 โอเค
คองปะแทงให้หน่อย
ของของของมามามาแทงให้มา
เอาเลยแทงเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่มีเลือดละ
โอ้โห
อ่า
อะไร โดนจับอ่ะไม่โดน
หลอกล่อหลอกล่อพี่เป็นการหลอกผมมีใบแบ็คไงพี่
โดนจับยังดีกว่าติดคือ
อ๋อกลัวใช้ไม่ทันสิบสองนาที
ไม่ไม่ไม่กลัวกลัวพี่ไม่ด่ากัน เพราะอะไรมันเล่นห้าวสุดๆเลยพี่ หูหูหูคอมโบสตรีทไฟเตอร์
เฮ้ย
ได้นะเก็บให้
ทีเดียว
โอ้ยโอ้เชเก้บูมติ๊กขอนเทพ
บูติกบูติก
เฮ้ยบอลดัมดิบอลดัม
ว่าไงฟอเรนติโน
บูมติ๊ก
บอลดัมบอลดัมท่าเยอะเอาบอลดัมดิ บอดัมท่าเยอะนักท่าเยอะนักทำไว้ต้นเกมเหรอทำไว้ต้นเกมเหรอจำเราได้ไหมจำเราได้ไหม
จำเราได้ไหมใช่ เฮ้ยโดนแล้ว
ไม่โดน
แล้วโหนนี้ได้ปะวะโหนนี้มันจะผ่านด้วยนะไอ้เส้น
นี่จัดฟอเรนมันฟอเรนมันไม่ได้เล่นเจมูราดอ่ะมันโดน มูราดนวลเรื่อยๆอ่ะเออแม่ง
อุ้ย
เฮ้ยเพื่อนเออ
เฮ้ยรับอยู่ดอย
โอเคปั๊มให้ดิปั๊มให้เอาไม่ทันวะ
เอาเร็วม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 า
เออ มันจับแล้วมันจับแล้วเอาเริ่ม
โบะเขาให้ที่หน้า
ไอ้บอลเลนโน่มานี่หว่า
มันเกินมันเกินมันเกินระวังระวัง
มันเกิดนะมันเกิดนะมันเกิดนะ
โบะเขาให้ที่หน้า
ผมมีแท็กเลยนะพี่
เอาไหม เดี๋ยวบอลดำจะเล่นท่าเยอะ ดึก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 อ้าว
โบะเขาให้ที่หน้า
เฮ้ย
อะไรของมึงวะเนี่ย ออกไหมพี่
มันมีจับนะ
มีคลิปมาด้านขวาเล่นได้นะ
จับทางในสตรีมเมอร์พี่
จับทางว่าสตรีมเมอร์ป่ะล่ะ
จบแล้ว
สตรีมเมอร์ดีกว่าพี่
สตรีมเมอร์ดีกว่าถอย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 
อะไรอะไรคือสตรีมเมอร์วะ
ไม่ทันแล้ว
คำศัพท์ใหม่เหรอ
ปล่อยตายเลย ปล่อยไดเซอร์ตายเลยปล่อยเลย
ตามมัน เฮ้ยมันท่าเยอะอีกแล้วเห็นไหมเมื่อกี้
เฮ้ยไม่ช่วยด้วยโอเค
มึงต้องสามทางกันนะ
เฮ้ยป๊อปป๊อปป๊อปจะแตกละ
ขอขอขอรถถังขอรถถัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเหอะจบเหอะจบเหอะ
เดี๋ยวไอ้
จบเหอะ
จบเถอะ
<laughs>
จบเถอะไม้จบไม้ยิงเถอะ มึงยิงเถอะ
ก็เห็นเพื่อนเล่นกันไงก็เลยยังไม่จบให้ มีความสุขกันอยู่กดเขาหน้าป้อม
คนเขาแล้ว ได้อยู่ได้อยู่คำนี้ยังได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่าแอสซัสซินยังโอเคอยู่
แอดห้าแอดห้าแอดห้าได้อยู่แอดห้าแอดห้าได้อยู่
มันมันแบบ เอาตัวรอดด้วยตัวเองได้อะพี่
ได้อยู่นะได้อยู่นะ ไม่แย่นะไม่แย่นะแค่แค่แค่พลาดช็อตเดียวนะ
แต่ว่า เติมเติมกันยากต้องดักอย่างเดียว
แค่พลาดช็อตเดียวนะไม่แย่นะแค่พลาดช็อตเดียวนะไม่แย่ไม่แย่
ไม่มีไม่มีระยะไกลอะไรทั้งนั้น